เฮลโหล ตอนนี้กำลังจะมากินเค้กไข่ไต้หวัน ซื้อมา และตอนนี้กี่โมงแล้วประมาณ 4 ทุ่มกว่าเกือบ5 ทุ่ม จะกินเค้กตอนนี้วะ ลดความอ้วนว่ะ นี่กินไปแล้วด้วยหน่อยหนึ่ง เค้กไข่ไต้หวัน น่าจะเป็นแฟรนไชส์นะคืออันประมาณนี้ อันนี้ประมาณนี้ ชิมแล้วอร่อยดี นุ่มๆ ชอบ feel ประมาณ อะไรแบบเนี้ย เป็นเหมือนขนมปังอะ แล้วจะกินคำใหญ่มากด้วย ตุง ชิบ <laughs> เขาบอกว่าเมื่อขนมคลายร้อนให้ปิดกล่อง เมื่อทานไม่หมดเก็บแช่เย็นได้ 3-5 วัน สามารถอุ่นด้วยไมโครเวฟใช้เวลา 20-30 วิ ด้วยไฟระดับกลาง ขนมจะนุ่มฟูหอมเหมือนเดิม ของสดาเป็นเค้กไข่ออริ มันมีเค้กไข่ชีส ฝอยทอง มันม่วง ช็อกโกแลต อันนี้เป็น น่าจะมีหลายสาขา อันนี้เป็นสาขาอยุธยา แต่ฉันทำไงให้แกมองเห็นนะ เห็นไหม อาจจะผอมไหมล่ะ คือซื้อมาไง แล้วกลับมาแล้วแบบ เอ้ย ต้องกินวันนี้ เดี๋ยวพรุ่งนี้ไม่อร่อย ก็เลยมาอัดวิดีโอขี้เกียจไลฟ์ อร่อยดี คือเหมือน มันจะไม่มากมาย แต่ว่ามันกินได้เยอะ เค้กไข่ไทยแลนด์ ขนมบ้านภูกัน ซันไม่รู้ว่ามันมี ที่ไหนบ้างนะ แต่ว่า เดาว่ามันน่าจะมีหลายสาขา กินได้หมดกล่อง นุ่มๆ หอมๆ กินคำใหญ่ กินคำใหญ่จะได้เป็น อร่อย เขาน่าจะมีหลายสาขาแหละ เพราะอันนี้มันเป็นสาขาอยุธยา แสดงว่าต้องมีสาขาจังหวัดอื่น ถูกไหม เพิ่งกินข้าวมาแล้วเนี่ย แล้วก็ไปกินขนมปัง แล้วก็มากินนี้อีก หุ่นดี สุดติ่ง หอมๆ นุ่มๆ คล้ายๆแบบชิฟฟ่อนเบาๆ ได้ มาอัดให้ดู มันอร่อยแบบชิลๆดี กินได้เรื่อยๆ ไปดีกว่า บ๊ายบาย จุ๊บๆ